อันนี้จะเป็น
คือถัง
อันนี้จะเป็นถังน้ำนะครับที่
เป็นถังเป็นถังสำรองน้ำเป็นจุดสำรองน้ำเนื่องจากว่า ทางวัดถ้ำพระเวทเนี่ย คือกันดารน้ำ
ครับ
คือหน้าฝนเนี่ยน้ำไม่อด แต่พอหน้าแล้งตาน้ำมันแห้ง
อืม อืม
ทางวัดไปเอาน้ำเนี่ยหมายว่าไปต่อตาน้ำมาเนี่ยประมาณสามกิโลความไกลของตาน้ำอ่ะนะ
น้ำคือถัง
ทีนี้ถ้าเรามีศูนย์ พักน้ำเอาไว้อย่างนี้เนี่ยมันก็จะช่วยแบ่งเบา ภาระในเรื่องของกันดารน้ำของทางวัดได้
ครับ
นะแต่ว่าทางตอนนี้นี่ทางวัดยังคือมี ถัง ห้าพัน ลิตรอยู่ ยี่สิบ ใบ แต่ว่ามันมีพื้นที่ที่จะ เพิ่มได้อีกแปดใบ
ครับ ตอนนี้ก็คือยัง ยังขาดอยู่แปดใบนะครับ
ยังขาดอยู่อีกแปดใบ
ที่ทางวัดพระเวทนะครับ
ถ้ำพระเวท
ถ้ำพระเวสนะครับ ต้องการ
ยังมีความต้องการอยู่อีกแปดใบขนาด ห้าพัน ลิตรนะ
ครับ
ต้องดูตรงจุดที่เราจะตั้ง ด้วยว่า สามารถที่จะตั้งได้อีกแปดใบ
ครับ อันนี้ก็เป็นการบอกบุญนะครับ
บอกบุญไป
บอกบุญนะครับ เผื่อมีใครจะร่วมอนุโมทนา
อืม
แล้วก็ร่วมมีปัจจัย ห้าบาท สิบบาทร่วมกันได้ครับ
เออได้หมดได้หมดได้หมด
ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับ
เออ
นี่นะ
บอกบุญญาติโยมไปเผื่อใคร
ถังหนึ่งนี่ประมาณ หนึ่งหมื่น
เออหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
เจ็ดพัน บาทนะครับนี่นี่นี่คือถัง
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
ก็ทางวัดก็กำลัง
ราคาต่อใบ
ต่อเติมครับ นี่ก็ยังมีช่างอยู่ช่าง
เออช่าง
ช่างฝีมือนะฮะที่มาอยู่
เออนี่ช่างนั่นแบบนี้ช่าง
ครับ ถ้า ถ้าเรามี
อ่า
ขาดแค่ปัจจัยก็ ก็ถังอีกประมาณ แปด ถัง ถ้าใครจะร่วมนะครับ
แปดถัง แปดถังเนี่ยนะ
ผมเองก็เป็นหนึ่งที่จะร่วม นะฮะ กับหลวงพ่อ นะ แล้วก็ใคร ใครที่จะร่วมก็คืออยู่ถ้ำพระเวท
อำเอ่ออำเภอนาแกจังหวัดนครพนม
ก็จะ อำเภอนาแก ครับ ครับผม แล้วก็ วัดถ้ำพระเวท ชื่อ ชื่อเต็มๆว่าอะไรนะครับ
ชื่อเต็มๆวัดธรรมบรรพต
อ๋อ
วงเล็บถ้ำพระเวท
ครับ อยู่นครพนมนะครับ ครับ
อำเภอนาแกจังหวัดนครพนม
อำเภอนาแกเป็นวัดป่า สาย
สายหลวงปู่มั่นเรา
สายหลวงปู่มั่น สายปฏิบัติธรรม
คือถ้าหน้าแล้งแล้วกันดารน้ำมากเพราะว่าตาน้ำมันแห้งหมดเรามีตาน้ำที่ใช้อยู่ทั้งหมดประมาณ
ครับ
สามสี่ ตาน้ำ
อืม
แต่ว่าพอหน้าแล้งมาแห้งหมด
ครับ
มันก็เลยทำให้ทางวัดในเดือดร้อนอยู่
ครับ อานิสงส์นะครับ อานิสงส์ในการช่วยในการทำบุญครั้งนี้
ตัวนี้ถือว่าเป็นอู่น้ำอ่ะนะถ้าเราไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
อืม
เกิดภพไหนชาติไหนเนี่ยเราก็ไม่กันดารน้ำไม่อดน้ำ
อืม
แม้แต่เราจะไปซื้อที่ดินซื้อ ทำไร่ทำอะไรต่างๆเนี่ย ที่ดินของเรามันก็จะมีน้ำ เกื้อกูลเราอยู่ตลอดนะนะอานิสงส์ของการทำบุญในเรื่องของน้ำ
อืม สาธุสาธุ
เหมือนอู่ข้าวเหมือนกันนะอู่ข้าวอู่น้ำมันเป็นคู่กันของคู่กัน
อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นการ การบอกเล่าในเรื่องของ หลวงพ่อท่านบอกอานิสงส์ให้ฟังนะครับ
อืม
ก็น่าสนใจมาก
อืม
คนที่เป็นเศรษฐีสมัยก่อนก็ ก็ได้ทำกับพระภิกษุอย่างนี้แหละครับ
ใช่ คือขาดน้ำเนี่ยขาดไม่ได้
ถึงได้ไม่อดไม่อยาก
เราอดข้าวเนี่ยอดได้หลายมื้อนะ
ครับ
แต่อดน้ำนี่อดไม่ได้
อืม
เห็นไหมมัน
อืม
มันถึงเป็นเรื่องที่สำคัญในเรื่องของอานิสงส์
ครับ ครับ
เป็นอานิสงส์ที่มากนะ ถ้าใครทำบุญเกี่ยวกับเรื่องน้ำ
ครับ ครับ สาธุครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ถ้าใครอยากจะร่วมก็พิมพ์มาด้านล่างนะครับ
อ่า
ผมเองก็จะเป็นสะพานบุญให้กับทุกท่านทุกคนเพื่อที่จะนำบุญนี้มาสร้างให้ให้สำเร็จกับ
อืม
สานต่องานพระพุทธศาสนาสืบต่อไปนะครับ
สาธุ สาธุสาธุ ขออนุโมทนา
อนุโมทนาสาธุสาธุครับ
ญาติโยม